สวัสดีกันตอนสายๆ ครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง ท่านผู้ชม และก็ผู้ติดตามเพจสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับ มื้อนี้ลมแฮงพี่น้อง เขาว่าอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาว่าซั่นเด้อ ตายคางสั่นนี่ก็ผู้เฒ่า <laughs> แต่ว่าข้าผู้เฒ่าละ ผู้เว้าอยู่นี่ก็สั่นคือกัน เอานะครับ เมื่อประมาณครึ่งเดือนที่แล้วนะครับ หรือประมาณ 13-14 มื้อที่ผ่านมา ชาวทุ่งได้พาพี่น้องมาเด็ดยอดพริกเพื่อให้พริกแตกพุ่มใหญ่นะครับ ผ่านไปครึ่งเดือน มาเบิ่งแตกพุ่มคือว่าบ่ มียอดหลายขึ้นบ่นะครับ นี่พี่น้องนะครับ นี่ก็คือพริกที่ชาวทุ่งได้เด็ดยอดนะครับ แต่ทำการเด็ดยอดนะครับนี่ คือว่าน่าจะเห็นนะ เนี่ยมาเบิ่งสังเกตว่าการแตกยอดของเขาหลายได้บ่เนี่ยพี่น้อง เป็นพุ่มเลยนะครับ แตกเป็นพุ่มเลยนะครับนี่ หมุมๆ คาดๆ อยู่แถวนี้นี่พี่น้องนะครับ การเด็ดยอดแบบนี้นะครับเฮ็ดให้พริกแตกยอดหลายขึ้น แทนที่จะมีแค่หนึ่งหรือสองยอดนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือพริกจะไม่โยก แม่ใหญ่เข้าใจบ่คำว่าโยก พริกจะไม่สูงนะครับ ต้นมันสิบ่สูง แต่มันสิแตกพุ่มออกข้างพี่น้องเนี่ย นี่คือตรงนี้คือตรงที่เด็ดออกไป แล้วเบิ่งยอดที่แตกมาใหม่บัดนี้พี่น้องนะครับ ดูยอดที่แตกออกด้านข้างใหม่นะครับ ผ่านไป 15 มื้อนะครับพี่น้อง มัน 15 มื้อ 13 มื้อนะครับ ส่ำครึ่งเดือนเนาะนะครับนี่ ครับพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ พี่น้องแตกพุ่มดีขนาด ทำให้พืชแตกพุ่มดี มีหลายยอดพร้อมนะพี่น้อง มันกำลังขึ้น ใส่กันใกล้ๆ นี่ละ หมู่ๆ คานๆ อยู่นี่ละ เสียงยังไงฟื้อๆ ไม่ว่าเด้อ บ่เข้าอยู่แถวนี้ <laughs> บ่มีเนาะ <laughs> ดังฟื้อๆ อยู่เว้ย เสียงลมพี่น้องนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง พริกจะแตกยอดดีนะครับ ทรงพุ่มจะไม่สูงแต่พุ่มจะใหญ่นะ มันสิไม่โยกก็มันจะบ่โยกบ่สูงนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้พริกเฮาหักได้นะครับ ถ้ามันสูงหลายนะครับ แต่เน้นพุ่มใหญ่ เมื่อพุ่มใหญ่หลายยอด หลายยอดก็ย่อมจะมีหลายช่อหลายดอกหลายหมากนะครับ เนี่ย นี่คือเทคนิคที่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ หลังจากผ่านไป 13 วัน 14 วันนะครับ จะแตกพุ่มใหญ่เลย ตัวนี้คือกันพี่น้องเนี่ย คานมันกุ้งโกกุ้งโกยอยู่นำมื้อนี่ละ นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับ โอ้ ยอดเยอะจริงๆ นะครับ ยอดเยอะมากนะครับ หลังจากเด็ดยอดไป นี่คือโตที่เด็ดออกเนาะ นี่นะครับ ตรงที่เด็ดออกนะ แตกขึ้นมาเลยนะครับ เทคนิคทำให้พืชแตกยอดเยอะนะครับ พุ่มใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ เอามาติดตามความคืบหน้าให้เบิ่งเนาะนะครับ ว่ามันเป็นจังได แตกพุ่มบ่นะครับ ก็แตกนะครับพี่น้องนะครับ นี่จากพริกที่เขาปลูกไว้ มาสังเกตถ้าบ่เด็ดบ่แตก ถ้าบ่เด็ดยอดนะครับ ปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ จะโยกๆ สูงๆ จังซี่นะ มียอดเดียวเหี่ยวๆ ขึ้นไปจังซี่นะครับ โอกาสที่จะหักจะโค่นจะล้มจะเสียหายก็มีนะครับ แต่ถ้าเฮาเด็ดยอดเขาก็จะขึ้นเป็นพุ่ม จั่งมาติดตามกันไปเรื่อยแล้วเนาะ สำหรับไอ้ตัวนั้นนะครับ เฮ็ดหลังจากเด็ดยอดของเขาแล้วนะครับ ที่จริงถ้าขึ้นมาอีกเด็ดได้อีกบ่ ก็เด็ดได้เรื่อยๆ นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าที่นิยมดีๆ ก็คือเทื่อเดียวก็คงจะพอเนาะ เดี๋ยวเด็ดดูหลายมันจะมับซะละ พี่น้อง การทำให้พริกแตกพุ่มใหญ่เนี่ยพี่น้อง มันบ่อึดแต่ยอดเลยพุ้นนะ พุ้นนะนะครับ ผ่านไปประมาณครึ่งเดือนเนาะ ถ้าบ่เด็ดเห็นบ่เนี่ย กี่ดีกี่ดีขึ้นมายอดเดียวนะ มีหมากหม่องเดียวซ้ำนี่นะครับ ลองเด็ดยอดเบิ่งบัดพี่น้อง เด็ดยอดดูจะเป็นยังไง มีหญ้าขึ้นนำ หญ้าก็ถอนออก เนี่ย ยายแก้วยังเอาเม็ดมันมาหยอดลงอีกอยู่นี่ <laughs> ขึ้นอีกเสย ถอนออก ถ้าสูงเป็นหญ้าเนาะ เป็นการเทคนิคการทำให้พืชพริกแตกยอดเยอะนะครับ พุ่มใหญ่ ใบหนา หมากหลาย ตัวบ้านี่นะฮะ หมากฮุ่งเด้ หักยอดได้บ่ หักได้คือกันนะครับพี่น้อง พอตัดปั๊บก็ขึ้นหลายยอดก็ปล่อย แต่ว่าโอกาสที่จะแตกพุ่มคือหมากฮุ่งนี่คงสิบ่ยากเนาะ แตกพุ่มคือหมากพริกไหมนะครับ มะละกอ โอ้ ลมแฮงพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ ผักกาดก็ออกดอกแล้วนะครับ เก็บกินไปเรื่อย ตัวใดออกมากิน โอ้ ลมแฮง โอ้ หมากฮุ่งตัวนี้สิเบิดแล้วพี่น้อง เก็บขายอยู่เรื่อยนะครับ บ่ได้มากอะ ตำแซ่บแท้ ปันแน่ ให้แน่เหรอ ยายแก้วก็เก็บไปเรื่อยเนาะ เกือบเบิดแล้วนะครับ เบิ่งดอกผักกาดพี่น้อง พอดีกินเลย มื้อเช้านี่ก็เอาไปอ่อมใส่กับเนื้อนะครับ ได้เนื้องัวมา ดอกผักกาดอ่อมใส่ ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง กินผักหลายๆ ระบบขับถ่ายดี นี่ดอกเต็มเลย อ่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้การแตกพุ่มของพริกนะครับ หลังจากเขาตัดยอดไปเนาะนะครับ ก็ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะออกหมากออกผลนะครับ ได้พุ่มใหญ่ส่ำใดเนาะ สำหรับพริกตัดแต่งยอดนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นผักหอมที่ปลูกไว้กิน โอ้ย ลมหนาวแฮงพี่น้อง ลมแฮงพร้อมนะครับ แบบนี้ให้น้ำแห้งเร็วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ท่านที่หดน้ำต้นไม้ต้นหยังตกบ่ายมาแห้งเลย เพราะว่ามันไปกับลมนะครับ น้ำ ลมมีส่วนเฮ็ดให้น้ำระเหยได้นะครับพี่น้อง ก็เลยหดสิหนักๆ มือในจักหน่อย ตัวนี้จ่งไว้กินสุกบ่ยายแก้วว่า แล้วก็มีคนมาซื้อกันเด้อพี่น้องนะครับ มีคนมาซื้อคือกัน มะฮุ่งใหญ่ ดอกไม้งาม คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ